สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะมาทำ บัตเตอร์ชิคเก้น ซึ่งเป็นแกงอินเดียค่ะ แกงอินเดียเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเครื่องเทศจะหอมมากๆเลย แล้วรสชาติก็ดีกลมกล่อมสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาปรับปรุงให้เข้ากับคนไทยแล้วก็ทำง่ายๆนะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านเลย นี่ค่ะ ไก่นุ่มๆเครื่องแกงหอมๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากไก่นะคะ วันนี้เราใช้อกไก่ 500 กรัมค่ะ เมนู บัตเตอร์ชิคเก้น เนี่ยเป็นเมนูแกงที่ไม่ใช้ไก่ที่มีมันมากนะคะ สำหรับใครที่ไม่ใช้อกสามารถใช้สะโพกได้แต่ให้ลอกหนังออกนะคะ ตามด้วยกระเทียมบดละเอียดแบบนี้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ขิงบดละเอียด 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องเทศนะคะ เริ่มจากยี่หร่าป่น 1 ช้อนชา ผงมาซาล่า 1 ช้อนชา ผงมาซาล่าหาซื้อได้ตามแมคโครทั่วไปนะคะ เขาจะเขียนข้างซองเลยว่าผงมาซาล่า แล้วก็พริกป่นค่ะ พริกป่นเนี่ยเราใส่ไป 1 ช้อนชาครึ่ง จะเป็นพริกสีแดงนะคะ เผ็ดนิดๆนะ แล้วก็ขมิ้นค่ะ 1 ช้อนชา ใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะขยำนะคะ ประมาณสัก 5 นาทีเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยเขาเข้ากับไก่นะคะ แล้วก็ซึมเข้าเนื้อดีเลยค่ะ นี่ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะหมักไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ พอครบ 15 นาทีก็จะนำไก่นะคะ ไปผัดในกระทะค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟกลางนะคะ ใส่เนยลงไป 2 ช้อนโต๊ะ พอเนยละลายดีก็นำไก่นะคะ ที่เราหมักไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะผัดไก่ของเรานะคะ ให้สุกประมาณ 90% ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไก่ของเรานะคะ ไปพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผัดเครื่องนะคะ ตั้งกระทะด้วยไฟกลางใส่เนยลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ ใส่กระเทียมสับละเอียด 1 ช้อนโต๊ะ ขิงสับละเอียด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ผัดนะคะ ให้เข้ากันดีค่ะ ให้ตัวกระเทียมกับตัวขิงเนี่ยเขาเข้ากันนะ เสร็จแล้วก็จะใส่ตัวมะเขือเทศนะคะ 300 กรัม ตัวมะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องเทศลงไปเริ่มจากผงมาซาล่า 1 ช้อนชา ขมิ้นครึ่งช้อนชา ผงยี่หร่าครึ่งช้อนชา พริกนะคะ เป็นพริกป่นสีแดงแบบนี้ 3 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ 1 ช้อนชา ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หอมใหญ่ลงไปครึ่งหัวค่ะ ผัดไปพร้อมกันเลยนะ หอมใหญ่จะช่วยทำให้น้ำแกงของเรานะคะ หวานขึ้น พอผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะใส่นมลงไป 100 ml ค่ะ นมเป็นนมจืดนะคะ ถ้าใครไม่ใช้นมสามารถใช้น้ำเปล่าได้เลย ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่รากผักชีนะคะ หรือต้นผักชีก็ได้ลงไปแบบนี้ค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะใส่อัลมอนด์ลงไปด้วย 30 กรัม แช่น้ำไว้นะ พอดีเนื่องจากว่าเราไม่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ก็เลยใช้อัลมอนด์แทน ใครมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่ลงไปแทนได้เลยค่ะ ปิดฝานะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำแกงของเราเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ ระหว่างที่เคี่ยวก็เปิดคนด้วยนะคะ พอได้ลักษณะนี้นะคะ เริ่มแห้งแล้ว เราก็จะปิดไฟค่ะนำน้ำแกงของเราเนี่ยไปใส่ลงในโถปั่นค่ะ ใครมีโถปั่นแบบไหนก็ปั่นได้เลยนะ ก็ปั่นให้เขาละเอียดเลยนะคะ เนื่องจากว่า บัตเตอร์ชิคเก้น เนี่ยน้ำแกงเขาจะต้องมีความเนียนนะคะ แล้วก็กลมกล่อมมากๆ หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าเราอยากได้ความนวลเนียนนะคะ ก็จะนำเครื่องแกงของเราเนี่ยไปเทใส่ตะแกรงนะคะ เพื่อจะให้เขานะคะไหลผ่านตะแกรง ตัวน้ำแกงของเราจะได้มีความเนียนมากขึ้น จะเห็นว่าเขาแห้งใช่ไหม เราก็สามารถเติมนมลงไปได้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะ เนี่ยค่ะ ก็เติมลงไปอีก 150 ml ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ช้อนขูดส่วนผสมให้ผ่านตะแกรงลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำแกงของเราก็เนียนดีแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะจุดไฟ เราจะเคี่ยวน้ำแกงของเราให้เดือดขึ้นค่ะ ก็คนเป็นระยะนะคะ หลังจากที่น้ำแกงของเราเดือดดีแล้ว ก็จะนำไก่ที่เราผัดไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผัดตัวไก่กับน้ำแกงให้เข้ากันดี จนกว่าตัวน้ำแกงเนี่ยจะเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงนะ พอน้ำแกงเดือดเนี่ย ก็ให้เราชิมรสได้เลยนะคะ ว่าได้รสชาติที่เราต้องการหรือยัง จะปรุงตัวไหนนะคะ ก็สามารถทำได้ในขั้นตอนนี้เลย หลังจากที่ได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็โรยผักชีลงไปค่ะ ผัดให้ผักชีสลดสักนิดนึง จริงๆตัวแกงอินเดียเขาไม่ได้ใช้ผักชีนะคะ เขาใช้อีกอันนึงเนาะ เราไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร สำหรับเราก็ใช้ผักชีแทนได้เลยค่ะ โรยครีมลงไปตกแต่งแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บัตเตอร์ชิคเก้นแกงอินเดียของเรานะคะ สำหรับสาวกอาหารอินเดียเมนูนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ ยังไงไปลองทำกันดู จะทานกับ pita bread นะคะ ที่เราทำเมื่อวิดีโอที่แล้วยังไงไปลองหากันดูนะคะ หรือว่าจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็เข้ากันมากเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ